อายกมือนะครับ เบอร์หนึ่งมารวยครับ
ยกมือนะคะ
เบอร์สองเมย่าครับ เบอร์สามดวงดาวครับ เบอร์สามวัวชื่อดวงดาวครับ เบอร์สี่ขวัญใจครับ
ดูรุ่นนี้ก็เดี๋ยวการ
ขวัญใจเบอร์สี่ตัวไหนครับ
รุ่นนี้ก็จัดจัดท่าได้แล้วนะครับรุ่นนี้ก็จะต้องดู
เบอร์ห้าข้าวหอมครับ
สรีระที่
เบอร์ห้าตัวไหนครับข้าวหอม
จัดอะไรได้ดีรุ่นนี้ก็ดูนะรุ่นนี้จะต้องเป็นวัวที่จัดจัดท่าเป็นแล้ว
เบอร์หกข้าวหวานครับ
ก็เป็นวัยที่หย่านมแล้วฝึกฝึก
เบอร์เจ็ดธันวาครับ
ฝึกได้ คะแนนด้วย
เบอร์เจ็ดธันวาครับ เบอร์แปดมีนาครับ อ่างวงครบแล้วครับ กรรมการลงตัดสินได้ครับ
วัวใหญ่แล้วต้องเดินเก่งแล้ว
เบอร์อื่นเข้าที่ก่อนนะครับ เบอร์หนึ่งเดินก่อนเลย
เบอร์หนึ่งเดินแล้วครับเดินโชว์ครับเรียกคะแนนครับเดินเรียกคะแนน ประมาณว่าสิบคะแนนแรกเป็นการเดินอย่างเงี้ย
ครับเดี๋ยวพอเบอร์หนึ่งเข้าที่ปุ๊บเบอร์สองค่อยออกนะครับ อ่า เบอร์สองมา
ให้เบอร์หนึ่งเข้าที่ก่อนนะคะ เบอร์หนึ่งอ่า เบอร์สองออกทีละตัวค่ะ
จากสารคามครับเนี่ย เบอร์สองครับ นี่เบอร์สองเดินครับ ประมาณว่าสิบคะแนนจากการเดินจะได้กี่คะแนนนะครับต้องดูต้องดู ดูนะ นี่นะครับนี่เทคนิคนะมันเป็นศิลปะเป็นทักษะเป็นเทคนิคนะครับการจูงวัวเนี่ยไม่ใช่ว่า อยากเฮ็ดก็เฮ็ดได้เลยคนบ่เป็นคือบ่เป็นนะครับ
อ่าเบอร์สามออกมาครับ
คนไม่ได้คือไม่ได้นะจูงวัวนะครับดูในศิลปะแต่ละคนก็จะไม่ไม่เหมือนกันนะครับบางคนจะจับข้อสั้นบางคนยกคอศอกขึ้นบางคนจับ แขนตรงแต่จริงๆแล้วที่ผมเห็นเนี่ยก็จะประมาณยกยกศอกขึ้นนะครับที่ศอก
อ่าครับต่อไปตัวต่อไปออกมาเดินครับ
เพื่อเราจะมีกำลังในการฉุดนะครับ
เบอร์สามกลับเข้าไปก่อนเลย
อันนี้ อันนี้ใหญ่อันนี้ใหญ่ ตัวนี้ โอ้โห ใหญ่เลย
อ่า ตัวต่อไปออกมาเดินครับ เบอร์ห้าครับ
ครับเบอร์ห้าจะเดินครับรุ่นนี้ทำไมกรรมการไม่ให้เดินก็อย่างที่บอกมันฝึกได้แล้วรุ่นนี้เป็นวัวฝึกนะครับมันไม่ใช่วัวที่อยู่อยู่อยู่กับแม่ไม่ใช่ วัวจะได้คะแนนดีต้องฝึกให้ดี อันนี้รองเท้าวัวเอารองเท้าคนก็ไม่ได้รองเท้าวัว เท้ารุดรองเท้ารุด ตกใจนึกว่า นึกว่ากีบน้อยดู
อ่า เบอร์หกออกมาเดินครับ
อ่า ก็เดินแล้วก็ครบทุกตัวครับ
อ่า เบอร์เจ็ดออกมาเดินนะครับ หลังจากนั้นเป็นเบอร์แปดตัวสุดท้ายปิดท้ายนะครับ
นี่ นี่มาแล้วครับเดิน นี่เดินครับ
ไม่รู้ว่ายังไง ก็รู้แล้ว
มันล้ำๆไง
ลุ้นครับ เสี่ยขวัญลุ้น <laughs> คือบ่
ใช่ครับ
คือบ่
บ่ฮู้ครับกรรมการ
เพศเมียรุ่นหกถึงสิบสองเดือนนะครับ ชนะเลิศอันดับสามครับเมย่าครับยกมือครับ ครับ อันดับสองครับข้าวหอมครับ และอันดับหนึ่งมารวยครับ
นี่อันดับสามครับ นี่อันดับหนึ่ง มีแชมป์ป่ะ
อันนี้แชมป์ตัวนี้แชมป์ เราจะดูยังไงดีเนี่ย
อันดับสามนะครับตอนนั้น
โค้ชโชว์ยังไงดีเนี่ยอ่าเรื่องดึงขวางขวางให้ดูเลยครับขวางให้ดูเลยอ่าดูแชมป์ดูแชมป์
มีแชมป์ครับ
อ่าแชมป์ลักษณะ
อันดับสามมีย่า
แชมป์ แชมป์แชมป์ อ่าดูแชมป์นี่จับผ้าจับผ้าหน่อยจับผ้าโชว์ นี่ต้องมีความสวยระดับแชมป์นะจะเข้าไปชิงแกรนด์แชมป์ได้เนี่ย